ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบหก สิบเจ็ดและธนบัตรที่ระลึก วันนี้นะครับก็จะมีมาให้ชมสามฉบับนะครับเริ่มจากธนบัตรฉบับแรกนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบหกนะครับผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทนธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบห้านะครับสีของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีแดงนะครับ แนวคิดในการออกแบบธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบหกนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ส่วนตรงกลางด้านซ้ายนะครับเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับทรงม้านะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเป็นผู้ทรงกอบกู้เอกราชและรวมชาติไทยให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีและทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองและพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ด้านบนธนบัตรนะครับเป็นพระครุฑพ่าห์นะครับด้านล่างนะครับตัวเลขหนึ่งร้อยไทยตรงนี้นะครับเป็นตัวเลข หนึ่งร้อยอาราบิกนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ด้านหน้าธนบัตรนะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับเป็นพระครุฑพ่าห์นะครับ ด้านล่างนะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นแถบฟอยล์สามมิติแนวตั้งนะครับ มีตาสัญลักษณ์นะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ มีตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ บริเวณตาสัญลักษณ์นะครับมีตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกนะครับอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับเอียงธนบัตรไปทางขวานะครับ ก็จะเห็นตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกอยู่ด้านในตาสัญลักษณ์นะครับ ด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข หนึ่งร้อยอาราบิกนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลข บอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับหนึ่งร้อยนะครับด้านล่างนะครับอักษรข้อความหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับตรงกลางธนบัตรนะครับ นะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเจ็ดนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเจ็ดนะครับเป็นธนบัตรในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับออกใช้หกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ แนวคิดในการออกแบบธนบัตรนะครับ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลขหนึ่งร้อยไทยตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิก เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับด้านบนนะครับพระครุฑผ่านะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับก็เป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระมหากษัตริย์สองพระองค์นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น รัชกาลที่ห้านะครับ ขยายธนบัตรขึ้นมานะครับ ตรงกลางด้านซ้ายของธนบัตรนะครับตรงนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับประทับรถยนต์พระที่นั่งในระหว่างเสด็จประพาสยุโรปและได้เจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆเป็นผลทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาเอกราชเอาไว้ได้สืบต่อมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนเบื้องขวาตรงนี้นะครับ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ขยายขึ้นมานะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงฝึกกองเสือป่าที่ทรงสถาปนาขึ้นมาเพื่อสร้างความเข้มแข็งและความสามัคคีในหมู่ราษฎรรวมทั้งเป็นกองกำลังสำรอง ในการป้องกันประเทศนะครับ นี่ครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับ ตรงนี้ครับเป็นลวดลายนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอักษรข้อความการปลอมหรือแปลงธนบัตรเป็นความผิดต้องระวังโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ลักษณะสีของธนบัตรนะครับเป็น ธนบัตรสีแดงนะครับ ด้านบนนะครับพระครุฑพ่าห์นะครับตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกด้านล่างนะครับตัวเลข หนึ่งร้อยไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร หนึ่งร้อยบาท ที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ สภาพสวยนะครับไม่มีคราบนะครับไม่มีจุดด่างดำนะครับ สังเกตนะครับด้านบนนะครับ เก้าทอธงนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ เก้า เอส นะครับ ธนบัตร เก้า เอส นะครับก็เป็นหมวดหายากนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับขยายขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับหมวดอักษรนะครับ เก้า เอส นะครับก็จะเป็นธนบัตรหายากนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับหมวด เก้า เอส นะครับราคาฉบับละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับอยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาท ที่ระลึก พระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับประกาศใช้สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนการผลิตยี่สิบล้านฉบับ ถึงแม้ธนบัตรฉบับนี้นะครับจะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ แต่สามารถนำไปใช้ได้ตามปกตินะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ อักษรข้อความ พระป พระปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่สี่พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยไทยนะครับเป็นตัวเลข บอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นภาพของประชาชนชาวชาวไทยนะครับมารอรับเสด็จรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ครับลักษณะของธนบัตรนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตราสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนะครับ ธนบัตรที่ระลึกรัชกาลที่สิบนะครับ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก สี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ปัจจุบันนะครับในระบบเศรษฐกิจนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็จะหายากนะครับ ก็จะไม่ค่อยพบเจอนะครับ ส่วนธนบัตรที่ผ่านการใช้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ หมวด เก้า เอส นะครับ ราคาฉบับละ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็จะมีธนบัตรใหม่ๆมานำเสนอให้ชมนะครับ สวัสดีครับ